โหลดเร็วซะด้วย <laughs> กลัวจะไปให้กูโดนผีหลอกใช่ไหม
Hello user.
วะ พ่อมึง ตกใจหมด
Welcome to the renewed and redesigned Fazbear Attraction.
เหี้ยนึกว่าทุน
Here, you will experience all the creepy stories made by lunatic haters of Fazbear Entertainment since nineteen eighty-seven, where the robots come to life, a murderer roams the place, and accidents happen in the back rooms. Do not link to the two thousand twenty-seven accident. If you really think you are prepared for this journey where you may experience things such as fear, panic, injuries, extreme sweating, epilepsy, fainting, heart attacks, and their variations, join us right now for a price of only fourteen dollars and ninety-nine cents. Paying will also make us not responsible for any of the symptoms mentioned before.
ฮะ มึงเอางี้เลยเหรอ มึงเอา มัน มัน มึงเก็บตังค์กูอย่างงี้เลยเหรอ กู กูไม่เอาไม่ได้เหรอ โอ้โห แต่ละอย่างที่สันทยายมากู
Thank you. Now before I open the door for you, please give all your belongings to my mate in the other window.
กูต้องจ่ายตังค์กลับบ้านเนี่ย
Excellent. The door has been opened. Thank you and have a new great experience.
เราไป ก็แค่มาทัศนศึกษา เนี่ย เอ้า นี่ อืม แต่กูรู้จักพวกมึงดีนะทุกตัวเลยนะ รู้จักพวกมึงดีทุกตัวเลยนะ ไปนะ เฮ้ย มึง save อะไรอ่ะ มึง save อะไรอ่ะ โอ้ shit และ โอ้ กูรู้แหละ จับผ้าม่านไว้นะ เพื่อปิด กูรู้แล้วปิดจากตัวอะไร กด spacebar เพื่อซ่อนตัว ครับ กูรู้แล้วไม่ต้องซ่อน ดูสภาพมันก่อน ถ้าภารกิจเสร็จหมดแล้ว คุณต้องรีบไปข้างนอก ก่อนที่เวลาจะหมด เอา เริ่มเลยไหม เริ่มเลยไหมล่ะ ไม่ไปไปพร้อมก็ต้อง ต้องพร้อมนะ ห้านาที ว้ายพ่อมึงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ <laughs> มึงมึงเราหลบมึงอีกเหรอ อ๋อคือเราต้องเปิดกล่องนี่เหรอ อ๋อไม่ใช่อยู่เฉยๆได้ ฮ่าฮ่าฮ่าเชื่ออะไรล่ะ อย่า ไอ้เหี้ยละไอ้เหี้ยละ ไม่มี เฮ้ยเปิดไฟฉาย เอ้าทำอะไรไง ฮะ อ๋อหาของในลิ้นชักนี่ไง เฮ้ยกุญแจ ฮ่าเหี้ยอะไรล่ะ เฮ้ยเชี่ยละ ขอบคุณมาก เชี่ยละ ไปดิ ไปดิ ไปยัง ไปเถอะ ว้ายมาพ่อมึงจะตายไอ้เหี้ย มาเริ่มต้นกันใหม่เออ อยู่ไงมึง อย่าอย่าอย่า ไม่มีแล้ว เฮ้ยได้แล้วอย่านะมึง อย่านะมึง อะไรมึงไป กดเลย ไปไง เอาไปใส่ไหนวะไปไงนี่ เฮ้ย เหี้ย อ๋อ กูสาดได้บัตร เชี่ยมีตู้เซฟข้างล่างอีก โอ้ย เฮ้ยได้แล้วครบแล้ว วาย อย่า อย่าเบิ่ง อย่าเบิ่ง ทุกอย่างมันเกินการควบคุมแล้ว เออกูจะผ่านไหมเนี่ย ไม่อยากชิบหาย เกมเหี้ยอะไรเนี่ยกูอะคนจริง จริงคนนี้กูก็ไม่เล่นหรอกหุ้ยกุญแจสองดอกอยู่ด้วยกันเลยมึงน่าจะสงสารกูใช่ไหมอ่ะกูกูกู กูรู้แล้วมึงสงสารกู อะไรอะ เสียงเชี่ยแล้ววะ เฮ้ยอย่านะมึง เฮ้ยครบยัง ครบแล้ว เฮ้ยเชี่ย หูยเกือบ โอเคไปแล้ว เปิดไฟเปิดไฟ ยังไงต่อ ไงต่อวะ ลาดเหรอ เชี่ยลาอะไรอ่ะ เชี่ย อะไรอ่ะ ลาอะไรอ่ะ กูจะรู้ไหมเนี่ย กูไม่รู้ เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ย อ๋ออย่าพึ่ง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 อ๋อไอ้เหี้ย อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งกูขอเปิดไฟก่อน มึงอยู่ไหน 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 เฮ้ย ลาดอยู่ไหน ลาด กูเรียกอะไรพี่ด่ะ เรียกอะไรพี่ด่ะเรียกอะไรพี่วะ ไปนี่เหรอไอ้เหี้ย กูดิ กูดิ เรียกอะไรพี่ด่ะ ไม่มีแล้ว วายบอมึงอย่า หวัดดีกูน่าจะเล่นจนเก่งอะวันเนี้ย กูเรียงจนเก่งอ่ะกูบอกเลย อุ้ย อุ้ยเกือบไม่ทัน อย่าอย่า อย่าเพิ่ง เงียบไปเลยมึงอะ เฮ้ยอย่า อย่าเพิ่ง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  อุ้ยเกือบ โอเค อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่ง ฮ่าฮ่าเชี่ยอะไรล่ะเฮ้ยอย่า ไหนอะ เอ้าปุ่มไม่เห็นมีเลย ไหนวะอันนี้เหรอ เฮ้ยไอ้เชี่ยนี่ก็มาบ่อยจัง เฮ้ยอย่าอย่าเพิ่ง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 ตื่นอย่าเพิ่งตื่นอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งตื่นนะครับ โอ้ หกสองสามแปดร้อยหกสองสามแปดร้อยหกสองสามแปดร้อย หกสองสาม แปด ศูนย์ศูนย์ ไอ้เหี้ยละ นี่แหละ ไอ้เชี่ยกูไม่เห็นน่ะ ทำไมไม่ได้อะ หกสองสามแปดร้อย ไอ้ กดยังไงวะ กดยังไงอ่ะ ดูนะ เอาได้เร็วไอ้เหี้ยนี่ อย่า ช่างพ่อมึงดันพ่อมึงเนอะ กูไปแล้วเศร้าแล้ว อ้าเปิด กูไปแล้วกูมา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 แล้ว yes อะไรครับเนี่ย เฮ้ เฮ้อ เอาละ ไอ้เฮียเอ้ย กูค้อนทุบมึงนะ เอา เอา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  เอาเอา อะไรวะ มันทะลุมิติไม่ได้แล้วใช่ไหมโอเค ล็อกเกอร์มีสำหรับไว้แอบนะได้เลยกูรู้แล้วแหละ ไขลานกล่องเพลงเหรอ แต่คำเตือนนะอย่าไขมันมากไปอ่ะ โอเคถ้าไขปริศนาเสร็จแล้วก็ออกจากห้องนะก่อนที่บางอย่างมันจะมาล่าคุณ ไม่กลัวหรอกนะ เอ่อกูขอกลับ กลับคำได้ไหม ว้ายพ่อมึงตาย มึงเปิดมามึงเอาเลยเหรอ ไอ เสียงเฮียอะไรครับนี้ ที่ไขลานอยู่ไหนอ่ะ อะไรวะ อะไรอะ อะไรอะเค้กเค้กนางโง่ ว้าวว้าว เปิดประตูให้กูก่อน
Hello.
หลวงพ่อ ตกใจหมด ทำไง มึงไงวะ มึงไง เสียงนะ เฮ้ย หวัดดี เสียงอะไรเอ๊ะเอ๊ะ กูจะฟังออกไปนะ บอลลูน บอลลูนเหรอ ต้องเอาบอลลูนให้มึงใช่ไหม มันจะคานอยู่ในท่อ ระบายอากาศแล้วมันจะกระโดดมาหาคุณคุณควรห่างจากที่นั่นหรือว่าอยู่ในล็อกเกอร์ กูมองมันเลยเมื่อกี้กูมองมันเลยกูต้องมาเริ่มใหม่อีก อ๋อนี่เหรอ เฮ้ย มึงเดินสวนทางมามึงต้องเดินไปทางนู้นดิ ไอ้ชิ้นนี่ เดินทวนเข็มนาฬิกามาเฉยเลย หนึ่งยึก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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เริ่มใหม่อีกแล้ว รอบที่เท่าไหร่แล้ววะเฮ้ยอ๋อ มันที่เดิม ห้ายึกยึกยึก สองสองขีด หายโพ่ตกใจหมด สามดนตรีเล่น กูแอบก่อน เหมือนได้ยินเสียงอะไรกงเกงกงเกง ฮะ ฮะ อืมเกือบแล้วมึง มันไม่ได้มีแค่สามตัวหรือเปล่าวะ อ๋อนี่ไง สี่ หกยึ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 ก ยา สอง สาม สี่ ห้าหก โอเค กูกูกูเข้า กูก็เข้าก่อนเนี่ยกูกูป๊อต อะไรอะ อะไรอะ ฮะ อะไร เว้ยนี่แอบได้ สวยสวยเลยมึง เฮ้ยแอบก่อน โอ้โห ต่อหน้าต่อตากูไอ้เชี่ยกูดูข้างนอก ไปไปละ อันนี้เหรอ อ๋อ ว้าว เฮ้ย อะไรอ่ะ <laughs> ไม่รู้ มึงออกจากตู้มาเหรอ มึงจะมาล็อกเพลงกูฟัง มึงหันมาทำไมอ่ะ มึงหันมามันมันแสดงว่าไงอ่ะมันมันมันหมายหมายความว่าไงวะ อย่าพึ่ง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  เออไขลานแล้วยังไงต่อ ไปเฟือง เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรกุ๊ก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  โอ้โหเกือบโอ้โหไอ้ต่อหน้าต่อตากู เฟืองเฟืองเฟือง เฮ้ยอย่าพึ่ง เฮ้ยอย่าพึ่งครับ อีกห้าบาทอีกห้าบาท แล้วไงวะ อย่ามึงหาย เดี๋ยวกูก็ตายหรอก เฮ้ยเฮ้ย ยังไงต่อ เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะกูเข้าตู้แล้วอ่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เออเพลงมันสนุกดีเอออีกรอบอีกรอบ เออ หูมันไม่ได้ใส่แค่อันเดียวนี่หว่า ตรงนี้อีกเหรอ เฮ้ยนี่ไงเพื่อน เฮ้ย ทันเปล่าทันอยู่ ใส่ไงวะ เหลือเพื่อนอีกสองตัว เฮ้ยเนี่ย เฮ้ยอย่าเพิ่ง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 ดับ เฮ้ยกด กดได้ยัง ผมมาดิอีกอันหนึ่ง ไหนวะ ไอ้ชิ้นนี้มา เฮียละ เพลงดับเหรอ เฮียเพลงดับ <laughs> เพลงดับอ่ะ มันออกมาแล้ว ถ้าเราไปหมุน ถ้าเราไปหมุนฐานมันใหม่มันจะเข้าไปอยู่ในตู้เปล่าวะ เฮ้ย เฮียละ กูเข้าไปอยู่แทนได้ไหม กูไปแล้ว โอ้เฟืองสุดท้ายนี่ ไอ้เชี่ย ทันไหมอ่ะไม่ทันแล้วเหรอ หมุนไม่ได้แล้วเหรอ ไอ้เหี้ยหมุนไม่ได้แล้วเหรอ กู ขอเข้าไปได้ไหมครับอันเดียวครับ อันเดียวอันสุดท้ายกูจะกลับบ้านแล้วครับ ได้ได้ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห รู้เรื่องเล่นจนเก่งอ่ะ เฮ้ยใครบอกให้ดับ หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ไปหมุนไปสี่ครั้งก่อน อีกสองอัน เฮ้ยนี่ สองครั้งปฏิบัติ ครั้งเดียวพอไปละ เย้กูรู้นะ เฮ้ยนี่ เฮ้ย สี่ครั้งปฏิบัติ หนึ่งสอง สาม สี่ ไป ช้าดิ หนึ่งร้อย กูไปแล้ว มา ว้าวมึงเปิดได้ด้วยเหรอกูกูไม่รู้มึงเปิดได้ด้วย ไอ้เหี้ยทำไมก่อนหน้านี้มึงเปิดไม่ได้อ่ะ ขี้โกง โอ้ วินี่ สามครั้งปฏิบัติ หนึ่ง สอง สาม พ่อมึง กูยอมจำนนต่อจดหมายจดหมายอะไรล่ะ <laughs> ไม่เนาะ ไม่เห็นว่ะเฮ้ยเว้ย เฮ้ยมึงดับนะเพลงมึงดับนะ สี่ครั้งปฏิบัติ ไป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  เฮ้ยครบแล้วครบแล้วครบแล้ว อีกสองครั้งปฏิบัติ ครบเปิด กลับมาแล้ว ว้าย ว้ายอีกแล้วเหรอเดจาวูจังวะ ผมจำอะไรไม่ได้เลยผมมาโผล่ที่นี่อีกแล้วเหรอ <laughs> เดจาวู เดจาวูอีกแล้ว มึงสงสารกูเถอะ อุ้ยอะไรวะ ผมรู้สึกปวดหัวแล้วผมตื่นมาที่เดิมอีกแล้ว เก็บเฟืองอันเดิม กูต้องติดที่นี่ไปอีกนานแค่ไหนไอ้เหี้ยติดมากกว่าแบ็คดูอีก อันสุดท้าย น้องเค้ก ให้กูผ่านเถอะ ไม่ไหวแล้ว พอแล้ว มากูเอาชัดๆกูเอาแน่ๆมึงจะไปด้านไหน ตอนนี้กูให้มึงเดินผ่านก่อนเลย โอเคมึงไปด้านนี้ใช่ไหม เดี๋ยวกูหมุนเพเพก่อน เฮ้ยมึงมาอีกแล้วเหรอ ไอ้มุดท่อโอ้โห กูหมุนอีกรอบ เพื่อเอาเลิกเอาชัย กูไปแล้วนะกูหมุนครั้งสุดท้ายของชีวิตแล้วไปไหนฮะ กูไปแหละ ฮ่าไอ้โง่ ผ่านแล้ว ผ่านสักที ติดกันเป็นชาติเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราเล่นไปแล้วทั้งหมดสองด่านนะครับด่านแรกเราไม่นับมันเป็นล็อบบี้อะล็อบบี้เราไม่นับเราเล่นไปแล้วสองด่านนะครับมันมีทั้งหมดเก้าด่านนะครับ ถ้าพวกคุณอยากให้ผมเล่นต่อนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้เยอะๆนะครับแล้วก็คลิปนี้เป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก็แล้วกันถ้าสมมติว่าวิวมันโอเคนะครับวิวมันเยอะผมจะมาเล่นต่อนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยกดไลค์เท่าไหร่ผมก็ ก็ก็ทิ้งไว้นั่นแหละไม่ต้องต่อนะครับเนี่ยไอ้พวกด่านที่เหลือคุณก็ไปเล่นเองนะแค่นั้นแหละบางคนบอกว่าทำไมพี่ไม่เล่นจนจบทุกทีเห็นลงคลิปแบบจะลงคลิปรวดเดียวจบ ยกกรณีให้เกมนี้ก็แล้วกันกูไม่ไหวจริง <laughs> มาต่อคลิปหน้าแล้วกันไปละมึงไม่ต้องมองหน้ากูมึงแดกกูไปกี่รอบแล้ว มีอีกตัวนั่นอีก